สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน
หลากหลายอยู่จ้ะพี่น้อง
คือเก่า เมนูก็หลากหลายครับมีหยังในแม่บ้าน
นี่จ้ะ ปลาส้มทอดแซ่บๆค่ะพี่น้อง
เออตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวใหญ่ๆค่ะ กุ้งกะเพราค่ะ
กุ้งกะเพรา
ต้มมะระ
ต้มมะระซี่โครงหมู
หมู
กะบักกลองกล่อง
แล้วซองค่ะ
ตันยงพี่น้องเขาเราซองเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะรอดเขียว
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกัน ครับผม
นี่
อืม
อย่าเลยค่ะ
เรียกเรียกสอด
นี่ละจ้ะกะเพรากุ้ง
มาเลยพี่น้อง โครงหมู
กุ้งบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละจ้ะ
กุ้ง
นี่จ้ะ
หน้ากุ้งทุ่งนี่แหละพี่น้อง
อือหือ
แซ่บๆกันพี่น้องมากดน้ำกบ
เป็นก่อยเฮาบอกก่อยเฮาผัดกะเพราจ้ะ แซ่บ
อืม เขาแซ่บกุ้งเขาแซ่บตุ่มเขา อืม
ปลาส้มทอดจ้ะ
ต้มมะระใช่ไอ้
ผักกาดดองเนาะเพื่อน
อืมผักกาดดอง อืมอืม
อืม ปลาส้มกำลังดีแซ่บ
เขาหมักผสมกันเขาหมักผสมเนื้อพี่น้องมั้ย เนี่ยผมเขาเขียวดีเนาะพี่น้องเนาะ เขากินแต่แนวกลางๆเขาเขียวดีเขากินเนื้อมันพี่น้อง
เอาชุบแป้งทอดด้วยจ้ะ กินกับแป้งทอดกรอบทอดด้วยจ้ะบ่หลุดออกจากกันแน่นอน
ยังบุ
เนื้อปลา
อ๋อ โอ้ยหอนไม่เลยพี่น้องเว้ยก็อยากผัก
แดดคัก แดดคือสิแดดฝน
ตกนะแม่
บ่บดอีกบ่
บ่
ต้องมาเพิ่นก็ตากข้าวแล้วเด้ อืม
ฝนมันตกมักตกห้ามเข่า
ปังเอาเลย
บวมๆของ มะละ
บ่มีขม
อืม คือก้งหมูติดเหนือไปเพื่อ อืม อืมหลอนหนองเลย สุดยอดแล้ว ผสม
ก็คือซื้อโค้งหมูย่างมากมากพี่น้อง
แถวนี้เนาะ
อืมตัวเบิดนั่งเบิ่ง
อืม นั่นเนาะ
แต่ข้าวเหนียวหนึ่งเนาะซี่โครงหมูย่าง โอ้ย ไม่อยากบรรยายเลยพี่น้อง
นั่งแทะอยู่จ้ะ
อืม
อืม นั่งหมู
อืม มันจะน่าแซ่บๆพี่น้องเออ อยู่เฮือนใกล้ๆกันก็อย่าข้ามหัวไปส่งกันได้เด้อพี่น้อง กับข้าวหลายๆมันก็คือสิบข้าวก็กินนำกันเลย
ครับเนาะ แซ่บแซ่บหรือมาพี่น้องอ่ะ
ม่วนเนี้ยกินได้หลายคน
อืม ครับ ขัดกับเขา
แซ่บบ่ เปื่อยนิ่มนี่ แห้งตุ๋นแห้งแซ่บ
ขัดเขาเริ่มเขา
อืม เอาจักบาท
อืม
ห้าบาทสิบบาท
ร้อยบาทครับ
อืม มา
อืม แซ่บเนาะ เป็นงานในครัวนั่นแหละ
กลับมากับพากันวุ่นวายในครัวพี่น้อง หอนๆซะ อืมแซ่บ แซ่บผสม
ก็เคยสดนะเยอะ
อืมเดี๋ยวถึง
หมด
อืม
ก็ตรงเลยเนาะพี่น้อง อืม อืม
อืม
บางกลาง
แซ่บวะ
ลองนะ อืมร้อนร้อน
อืม
อืม อืมอืม ลองนะเดี๋ยว พักลอง ยอด พร้อมจับ ของแซ่บของเนื้อกันมา
เบิ่งแดดแหน่
ลองนะกลมๆ อืม สุดยอด ลอง ปลาส้ม เนี่ยบอกกินมั้
เป็นหยัง
ปลาส้มตัวนี้
เย้
อืมลองนะ
ตัวเดียวก็บ่เบิดดอก
บ้า
ตัวใหญ่ แซ่บแซ่บพี่น้องกะเพรากุ้ง อืม ตัวงามๆ อืม
แบบรับน้องนะ เจอกลาง กลางเนาะ เบิด เมียว่ากินน้ำ
บ่
บ่บ่กิน
บ่ กิน อืม กินอยู่ อืม
กินตอนนั้นเบิด เดี๋ยว
อืม มันคือบ่มานำ อืม
อืม
พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
อ๋อ
อือหือ
กินขัดกันเลย หึ หูเข่าบ่
คุณค่ะ
บ่บ่ บ่เอา
บ่ อืม พี่น้อง มากินผัก อืม
ยอด
อืม
อือหือ
เชื่อมควบเปื่อยของหมู
อืม
ดูดเอา
อร่อยหอม แซ่บ อืมของแซ่บของเนาะ
อืม
เอาหมดแล้วเหรอ เขาเราซ่องเนาะ
อืมเนี่ยแนวมักอยู่แล้วเนาะนี่อยู่แต่เมียกินผู้เดียวพี่น้อง
อืม อืมกัดหน่อยเขาเราซ่อง เขากินกลุ่มเขากินเขาเราซ่อง หันมาเจอเรื่องเขาเราซ่องเบิดลองให้
รอเขากินต้มอยู่
จริงๆแล้วพี่น้องกินข้าวสองข้าวว่าโง่หัวมันไป ถูกไฟไปเขาเว้น
เอาสองคำหั่นล่ะ
มาครับ
บ่อะไรหรอก อืม แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บตามที่คำอะไรตัวบ้าง
อืม
เนี่ย
พอแล้ว
อืม ฟังไหม
เกินเลยบ่ได้
หืม เอ้ยยังน้องเข่าสองคำนึง
เลยตัว
ตอนเพิ่มกินข้าวไหลอยู่พี่น้อง
อืม ถ้าเฒ่าก็แซ่บสองเฒ่าคือเก่าจ้ะ พี่น้องบ่มากินนำจักคน หาอยู่
แข้งป่วยพี่น้อง อิ่มๆแซ่บๆกันเนาะพี่น้องเนาะคุณปู่ทุกคน
ขายของก็บ่แต่เช้าอยู่ดอกพี่น้อง แต่ให้กินข้าวเวลานี้
คุณมันเคยเนาะ
กลับมาแต่เช้านี่แหละ โอ้ สิมาแปดบ่ต้องล้างตัว สูตรใดเนาะนี่เนาะ
เมนูแข้งป่วย
ช่วงมึงบ่เห็นพอตอน น้ำก็บ่ยัง
ครับพี่น้องก็ แซ่บๆเหมือนกันทุกเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กินเหมือนกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง ก็ขอฝากช่อง ระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel ไป นำจากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับผมก็แซ่บๆแล้วกันทุกผู้ทุกคนขอให้โชคมีโชคมีลาภมันๆปังๆเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ ขอปิดคลิปไปเท่านี้ครับผมพบกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า